สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุขคนพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องมินนี่พี่น้อง
มะเขืออันนี้ ป่นปลา
กับข้าวเช้าเฮาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน
อาหารกับข้าววันนี้คั่วแมลง
โคแมลงพี่น้อง
แมลงกินนูน
มีสามอย่างเลย แมงจีนูน แมงอี แมงจักจั่นตั๊กแตนสี่อย่าง แล้วก็
ป่นอีหยังเลยอ่ะ
ป่นปลาดุก
ป่นปลาดุก
ป่นปลาดุกบ่ปะ
แม่นะ
ป่นปลาดุกอุ้ยพี่น้อง
อามาแตะบ้านหนองดำว่านนี่
เออ แล้วก็แกงหน่อไม้เนาะ มากินข้าวนำกันพี่น้องผักเบิ่งผักส้มได้เด้อช่องน้องมินนี่พี่น้องบ่ได้ลงสองมื้อบ่มีแนวถ่ายเลย
ย้อนแต่บ่มีถ่ายบ่มีไผสนใจหยังพี่น้องช่วงนี้ก็โตไผโตมัน
เออตัวไผตัวมันพี่น้องเพราะว่าไข้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไผก็เอาตัวเองแทบสิบ่รอด
นี่นี่ตัวนี้ใส่
โอ้ยบ่มีก็ฮ้องก็ไข้แหน่บ่หรือว่ายังสะลึมอยู่
ใครก็มาว่านั่น
เสียงก็ยังอันนั้นอยู่โพดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้มันอย่าคือว่ามันเปลี่ยนฤดู
แม่น
อืม
มันก็เลยมีแต่คนเป็นหวัดเป็นไอ
เด็กกระเล็บก็บ่มีอยู่เอ้ย
อิหยังปะ
คือบ่ตัดออกโลดคือ
จะอันนี้ เอาหาอีก
บ่ว่าอิหยังเหิงแท้
กินแล้วจึงตัด มามาพี่น้อง
แม่นบ่ใส่เดี่ยวใส่สิน
สบายดีพี่น้อง หายไปสองมื้อเมน
กลับมาลุง
เป็นไข้ เป็นไข้จนไปบ่เป็นพี่น้องแบบ นอนหนาวสั่นตอนแรกคิดว่าเจ้าของติดโควิดนะเพราะว่าบ่เคยไข้หนักปานนี้เนาะ
อืม
ไข้แบบปวดไปทั้งต้นโตปวดไปทั้งอันตาทั้งหัว ตาก็สิหลุดออกพู้นมันปวดคล้ายๆคือไข้หนักตอนที่ฉีดวัคซีนนั่นล่ะ
คือกันบ่
อืมมันปวดไปเบิดจนลุกบ่ได้ย่างก็จะบ่มีแรงย่าง
บ่ต้องยับไปดอกเว้ย สบายดีพี่น้องมาเด้อ
หนาวสั่นอยู่เบิดมื้อ
เอายังบัดนี้
บัดคิดว่าเจ้าของติดโควิดบัดแล้วผัดผู้ใดก็ไข้คือกัน
อืมไปกับเป็น
เนาะ ไผก็เป็นไข้แซวๆเออก็เลยเข้าใจว่าเอ้าแสดงว่ามันเป็นตามอ่า
ไข่ซาเนาะ
ผ้าใหม่พ้นใหม่
ตามอากาศเนาะ
อืมตามอากาศ
อากาศเปลี่ยนแปลงผู้ใดก็เป็นไข้
ปรับตัวบ่ทัน
ผ้าใหม่พ้นใหม่แต่ว่าหอนๆแบบพ้นเข้ามาตก
มันมันเปลี่ยนบ่ทันเนาะจักเป็นแนวใด
อืมมันน่ะเปลี่ยนบ่ทัน
ฝนก็มืด
มาเลยไม่ลอย
จะตกก็ตกบางเทื่อแดดบ่แล้วก็ตก
แม่น
เมื่อวานก็คือทำบ่ตก
แต่เมื่อวานเห็นอั่นตกทางสวรรค์แรงแรง
บ่ตกจักดิว่า
บ่ให้กันยามเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดแหละเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
แม่
ฝนตกคุมื้อคุมื้อ
ฝนตกแล้วพอเราเห็นสอ่าสภาพอากาศนะ สภาพอ่าแวดล้อมอะ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวแล้วก็มีน้ำเต็มแถวไร่นาคล้ายๆคืออั่นยามนา
เออ
แต่บรรยากาศแบบเนี้ยสิบ่บ่เคยเห็นในแต่ละปี
บ่แล้ว
ปกปกติเดือนมีนาเมษาเนี่ยมันเข้าช่วงฤดูที่ว่าแล้งสุดร้อนสุดแล้วเนาะแต่ว่าปีนี้แบบว่าเห็นบรรยากาศแบบนี้น้ำเต็มไร่เต็มคันเต็มหนองสา
แรงสุดๆ
ไปจะเจอนี่เนาะ
ช่วงเดือนนี้นะมันสิบ่มีน้ำแล้วแถวหนองสาก็สิแห้ง
ยำดีๆ
อืม
อันนี้แบบว่าน้ำเต็ม
น้ำเต็ม
กินปากกิน
ปีนี้คือสิบ่แล้งเนาะ
แจ้งเอา
โอ้
ค่อยว่า
เพราะว่าฮอดยามหน้าแล้วย้านมันบ่มีติ
บ่ว่าช่วงช่วงนี้นะ
อืม
ปกติมันสิร้อนแห้งแล้งคือสิบ่อันนี้
อืมปีนี้เว้าง่ายเจ้บ่ได้กินดอกน้ำสร้างแบบว่าเดือนสี่เดือนห้า <laughs> ขุดในอันห้วยปลาแดกน่ะบ่ได้กินถ้าแม่นว่ามันแล้งปีนี้มันบ่แล้งมันน้ำบ่แห้งเลย
บ่แห้ง
ไปปลูกผักปลูกหญ้าปีนี้ดีอยู่ฝนมาตกให้ยามแล้ง
แต่เก่าน่ะบ่มีน้ำหดเนาะ
มันบ่มีนะน้ำแห้งหมดแล้ว
แต่ปีนี้เพราะว่าน้ำ
โอ้แม่บ่กินข้าวแล้วจังกินข้าว
ไปติดกันเอาเลย
หมอสิไปบุญกับป้า
ไปแล้วแล้ว
เอาสรุปบ่ไปบ่เอาข้อยสิไปเหรอ
จะก็ไปนำลูกกินหน่อยติ
ไปนำข้อยบ่
เป็นหยังขอยสิไปนะ
เอา
อือ
โอ้โห
โอ้โอเค
แต่เก่าคืออ่าบุญนี่คือห่าว
เออ
อย่า
บ่มื้อนี้คือบ่ไป
ไปหน่อยเนาะ
สิอยู่กับเออไปอะ
มีสไลเดอร์นำบ่ฮะ
ไป
ไปหั่นแหละ
เป็นไข่เลย
อาเจ้าสิอยู่กับป้าดำบ่ล่ะ
อืมมีสไลเดอร์จักวงเลย
สองสาม
ไป ไปไปขึ้นให้มันเศร้า
อืม
อืมบ่ว่าแล้ว
ไป ไปไปขึ้นให้มันเศร้าขายเลย
แล้วค่อยไปพอ
อยู่กับป้าเตะมือกันเลยเพราะว่าได้ไหมเนาะป้า
ว่าออกไปเลย
เป็นหยังลูกอย่าค่ายน้องในหันแต่นี้
อืมมันไข่แล้วจะดับเนาะ
มันแข็งแล้ว
มันแข็งน่ะ
มันก็มีแต่ตัวใหญ่ที่ออกได้บัดนี้
อืมเนาะ
มันก็ต้องคาย
มันมันน่ะ
ใช้เอามานี่เจ้าบ่รู้ปะ
เนี่ย
ก็เอามาจากบ้านนั่น
หน้าขนาดเนาะ
แม่น้อง
แข็งแล้วก็หน้า
แม่น้องดำชื่อ
อืม
ไปเยี่ยมแม่ขนุนพี่น้องกำลังออก
ของไปเต่ามันกำลังอันอ่อนเนาะ
แต่ว่า แม่ขนุนตัวใหญ่ยังบ่ทันออกมันคือมันน้อยหลายอยู่
แก่แล้วแซ่บอะไร
ใจใจบ่แม่อืม
เขาเจ้าเอาปอกแกะปีกแบบเป็นตำใส่หมกม่วงครับว่ะ
อืม
คล้ายๆก้อยกระป๋อมตำ
แซ่บบ่
ครับ
ดิบหรือสุกอะนะ
สุก
ก็เห็นอันเขาเจ้าก็อีกอันดิบ
เออนั่นแหละจังว่าจังจังว่าทาไม่กินเนาะกันเฮ็ดนั่นแล้วเขาจะกินดิบแหล้ว
แม่ขนุนใหญ่นะ อืมก็เจ้าปิดเครื่องปิดเครื่องแล้วก็เอาข้าวคั่วหอมๆลง
มันละเมนใกล้เหรอ เดี๋ยวตัวใหญ่ก็ออกตอนนี่ยังตัวใหญ่
อืม ตัวน้อยวิทย์กับตัวใหญ่ออกแล้วคันตัวใหญ่นี่แถวหน้าก็พอมีอยู่ไปหาขุดหาหยังดอก ตัวน้อยนี่จัก
โอ้ยหยำกินแต่น้ำมัน
เชียร์ซื่อๆเนาะ
กินข้าวซะก่อนจังหยำกินจ้ะกินเลยเนาะมัน
ข้อยอุตส่าห์มาสู่เจ้าแต่เช้าว่าจะไปบุญ
อืม อืม
แล้วบ่ไป
ไปว่าไปก็ลงพี่หน่อยที่รถใหญ่นะฮะ
อืม
มาจึงบ่ไปมาจึงอยู่กับบัดดำ
ข้อยสิลงไปกินข้าวปุ้น
อ่า
อุ้ย
นี่เจ็บมาอีร้อยก็ไปกับเขาอ้ายอันนั้นดิไอ้ทำไอ้ทำนะเขาไอ้พาแฝด
ไป จะไปแล้วแม่ติ้งจะไปด้วย
อืม
อ๋อคะแนนห่อไหมข้อยคือกินบ่
จะก็บอกเอาใส่กะติเอาเอ้ยบ่ได้ก็กระปุ่นช่องจับว่าสิ
สรุปนี่อันลำเรื่องบ่
บ่มี
เอา
หึบ่มีซะ
บ่มีอืมเขาจะบ่ให้เอา
อืม อืมอีแม่สิ
เอาได้แต่บุญใหญ่บุญแบบใหญ่ๆนั่นแหละ
อีแม่เราหาอยู่ไปเบิ่งลำเรื่องบุญบ้านนาว่าเอาซะ
บ่มี
สรุปบ่ได้ไปบ่
อืม
มีแต่บ้านโพนบ้านหินนั่นแหละกูเอาได้นะ
อืม
บ้านอื่นก็บ่ได้ดอก
หืมแล้วยินเจนว่าเราอันที่เท่าไหร่บรรณดูค่ะว่า
ทำเรื่องบ่
อืม
ยังไงให้มันฮอดมือก่อนจังว่าย้านแต่ฮอดมือแล้วบ่มี
อย่างนี้ไม่ว่าแม่ถามบอกว่าบอกวางให้บุญบอกวางอยู่กับหลานเด้
มันฮอดมือมาบัดอ้าวบ่มีก็ว่า แต่ขนาดบ้านโพนก็ว่ามีหมอลำเรื่องมาแล้วก็บ่มี
อันนั้นไฟบ่ถึงเขาอันนั้น
มีแต่บ้านเนินหินนี่แหละผู้ถือ
ก็จะ ก็จะมาเอาไดใหญ่สิไปล่ำเขาไดใหญ่ไปใส่ เจ้ายังกินตัวใดบัดนี้กินบ่ตัวนี้น่ะ
ขอกินตัวนี้
กินบ่เป็นดอกอัน
ขอกินตัวนี้
อืมคืออย่างนั้นกินอยู่เลยล้างน้ำแม่ติ้งที่ไปแล้วเด้อฮะ
อะ
อัดซี่เลยประดำพ่อ
อืม
ไอ้บุญ
ข่อยขี่คอเจ้า
อืมแม่แนวแหล้ว
โอ้ยที่พ่อเจ้า
ขอผู้ใหญ่แล้ว
บอกแล้วก็ให้ป้าแล้วขี่เนาะ
ก็ผู้น้อยได้
ให้กินกินให้มันอิ่ม
แต่แล้วหนูจะปะอะไรเจ้าเถาปันนี่
อืมจะกินแนวได้
อัดฉี่ไปเลย
จิหล่อเขาขายเอิ้นปากซองสิออกปีกละตัวสัมปูมือมือ
ที่หล่อชื่อ
อะ
ขนาดทางเฮาออกปีกยังบ่ซ้ำปูมือเนาะมันเขาบ่คือตัวใหญ่
ใหญ่ได้ที่หล่อซี่
อืม
มันอุดมสมบูรณ์เนาะผักหญ้ามันกินได้อิ่ม
ตัวใหญ่อ่า จักว่าอยู่คลองก็ตัวใหญ่บ่จักซะ
จักแล้ว
อยู่ดอนน่ะมีอยู่ดอนน่ะตัวใหญ่นะ
หากเขาเจ้าว่าที่หล่อซี่นะมันได้กินก่อน
รอ มันมันนำตลอดเนาะ
อืมอย่าแล้วเจ้านะ
แบบว่ามันอยู่อั่นกลางน้ำแล้วมัน
อืม
มันบ่ได้แนวกินหยังแล้วเนาะ
อืม
แม่นมันเกิดได้ตลอด
แถวเราก็อีกบ่เฮิงดอกเพราะว่า
อืม
เพื่อตกกล้าอย่ามันออกปีกอยู่
นี่ว่า
เอาง่ายแค่อีกเดือนหนึ่งบ่ฮอดตกกล้าซำนะ
นี่ว่าน้องชิโน่น่ะคุดหยาบๆอยู่
ฝนตกแต่หัวปีแล้วแบบหญ้ามันเขียวเนี่ยมันกินหญ้า
อืม มันก็มันก็ใหญ่ไว้ห้องแนวมันกินหญ้าเนาะ
แล้วยินแม่น้องดำว่า เขาสอนแมงดาก็ได้อย่าเฮ้ยว่าซั่น
อ่าจบ
ได้ อยู่บ้านยังพากันไปหา
สอนแมงดาเลยเนี่ยมันแสบเนาะ
ปีแล้วมันสิดับ มันเกิดแต่หัวปีโพด
อืม
อย่าแต่มันด่าหลายลูกหัวกันยังว่ามีแล้ว
ใหญ่แล้วละหัวกับมันว่ะ
อืม
หกครบนี้
หัวก็หัวเขียน
อืมโอ้ดอกมันก็เดินที่เดี๋ยวมีลูกหวกล่ะ
เพิ่นตกตัวก่อนนั่นเด้
มันก็จะเกิดก่อนเนาะ
อืม
น้ำเจ็ดน้ำปลาเบิ่มๆ
อืม
เขาคือบ่เอาปลามาขายเนาะ
มันบ่ฮอดยามมันได้แบบ
มัน งาม
ครับ
มันบ่ฮอดฤดูมันเนาะ
เพราะว่ามันฝนตกน่ะมันก็บ่ได้ตกอันทุกพื้นที่เด้มันตกแต่แถวเขตเรา
อืม
อืมคันเข้ามาสิชื่อปอยอยู่จะว่าเพื่อนดำนา
อืม
ตัวใหญ่บ่ยะ
ปล่อยตัวมาปีเนาะบ่ใหญ่เนาะ
อืมเพื่อเกี่ยวข้าวเนาะ
ลูกชายมันจะเอามาปล่อย
เยอะ
มันไปอยู่รักษา
ไปเอาอยู่บ่องมันบ่
ลูกปะนะ เอาปล่อยเลย
มันจะไปอยู่มัน
ไปเอาอยู่หม่องมันเลยบ่
อืม
ผู้เขาขายตัวละบาทตัวละหยังนะบ่
มันตัวใหญ่ได้จำปลาช่องนี้นี่ก็มี
ลูกมัน
มันอยู่ในสายนะแบบเขาคายโดยเฉพาะมันอยู่
พอเห็นพอน้องตามมามาปล่อยไปแล้วนี่
เดี๋ยวพวกเขาซาซุยไปซื้อมันน่ะดิเขาไปซื้อเอาหม่องเขาพอพันธุ์นะ
ตัวบักใหญ่
เออเขา
อืมตัวละช่องนิ้วคือว่า
เขาไปบ่
โอ้บ่แม่นแต่ต้นน้อยๆ
อืมเขาไปปีแล้วนะ เขาไปปีแล้วนี่ก็เขา
ลูกปลาเขาขายของเขามันมันเป็นปลาปลอมมันน่าใหญ่
ไปก็เคยบุ้มมันดิเขาจะเอาไปซื้อมันน่ะ
อืม
ร้อยละพี่คิดลาไปเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดเบิ่งช่องน้องแมนนี่เด้อเด้อสบายดี
ฝากเบิ่งผักส้มนี่นะพี่น้องสบายดี.